อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ วันนี้เช้าวันที่สามเราจะเข้าอุทยาน jiuzhaigou กันนะคะวันนี้ ก็เดี๋ยวเราจะออกจากโรงแรมเนี่ยประมาณสัก สิบโมงเพื่อจะเดินไป jiuzhaigou ที่เมื่อวานนี้เราลองไป survey ดูแล้วนะคะเมื่อคืนเป็นไงนอนหลับสบายไหม
สบายมาก
อันนี้เครื่องหนาวจัดเต็มเพราะประมาณลบแปดข้างนอก นะคะแล้วก็ไปเดินในอุทยานเนี่ยน่าจะอยู่ทั้งวันนะคะก็เอ่อเดี๋ยวเราก็จะถ่ายในบรรยากาศอุทยานมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะว่าตอนนี้บรรยากาศเนี่ยอากาศลบเจ็ดลบแปดลบสิบตอนนี้ข้างในเนี่ยมีหิมะได้ยังนะคะเดี๋ยวลองไปดูกันค่ะ ถึงแล้วค่ะอุทยาน jiuzhaigou เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปข้างในนะคะเราจองบัตรผ่าน trip dot com มาเรียบร้อยแล้วก็ใช้แค่พาสปอร์ตแล้วก็เข้าไปข้างในได้เลย คนเยอะมากวันนี้วันเสาร์ ถ้าเป็นวันธรรมดาคนเมื่อวานนี้คนน้อยกว่านี้ตอนมาถ่ายรูปตอนเย็นนะคะอันนี้เรากำลังจะเข้าไปข้างในค่ะก็ซื้อจองผ่าน trip dot com มาก็จะสะดวกกว่าเพราะใช้แค่พาสปอร์ตได้เลย ก็เข้าได้เลยค่ะ เติมน้ำร้อน
เอาสแกนเข้าได้เลยเหรอเธอ
สแกนเลย ใช้พาสปอร์ตได้เลย
น้ำตรงนี้ก็มี
เออ
แต่บางทีเราก็ไปมองที่แรก
ใช่ เราก็เดินเข้าทางนี้นะคะ เข้าคิวนะคะใช้พาสปอร์ต
ใช่ เวลาเราดูในรีวิวอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าคนมันเยอะมากนะแต่จริงๆเนี่ยรถบัสเนี่ยเขามาเรื่อยๆเขาเคลียร์คิวได้เร็วมากนะ
เออใช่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 ข้างในกว้างไงก็ไปบานอยู่ข้างใน
ใช่ วันนี้เรามาวันอะไรวันเสาร์
วันนี้วันเสาร์
คนไม่ได้เยอะมากอย่างที่อย่างที่เราเห็นในในรีวิวนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่แต่ตอนแรกก็เห็นเยอะๆอยู่แต่ว่าเออดูไปดูมาเขาก็เคลียร์ไว้อยู่
ใช่เขาเคลียร์คิวไวมากนะคนเยอะจริงแต่เขาเคลียร์เคลียร์คิวไวคิวไม่ได้สะสมเย่อะนะ
ใช อันนี้เราก็ยื่นพาสปอร์ตได้เลยนะคะเพราะว่าเราจองมาแล้วค่ะ ใช้พาสใช้พาสปอร์ตแล้วก็เข้ามาได้เลยแล้วก็ขึ้นรถบัสสีเขียวได้เลยค่ะ ที่รถบัสมาแล้วค่ะรอไม่นานนะขึ้นได้เลย
รอไม่นานนะครับไม่เหมือน
คิวเยอะ
ไม่เหมือนอย่างที่คิดนะดีฮะเขาเคลียร์คิวดีมากเขาเคลียร์คิวดีมากคนเยอะจริง
อืม ใช่แล้วก็ขึ้นนั่งเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องยืนเลยรถเยอะ
นะครับคนเยอะจริงมีคิวสะสมจริงแต่เคลียร์คิวเร็วมาก
ไปเราเดินทางต่อค่ะ ที่พักในอุทยาน ลงจุดตรงนี้นะคะแล้วเราก็เดินมาเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำสะอาดนะคะ ดูตามป้ายห้องน้ำเลย ห้องน้ำสะอาดใช้ได้ สะอาดไหม ห้องน้ำว่างไหม
ว้า
นี่คือดึงเลยเหรอ
ไม่
อ๋อ
พี่แอบมีทิชชู่มาไหมคะ
มีเปียกที่ชู่เปียกไม่มีนะ ห้องน้ำสะอาดนะคะ ใช้ได้เลย ไม่ต้องห่วงเรื่องห้องน้ำค่ะ สะอาด เราก็เดินเข้ามาข้างในนะคะ ก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ เดินกลับไปนู่น เรามีเวลาถึงห้าโมงเย็นนะคะ ก็เดินไป แล้วก็เดินชมวิวไปถ่ายรูปไปนะคะ แค่จุดเดียวเนี่ยรูปน่าจะได้เยอะมากค่ะ โหดูแบบน้ำใสมาก น้ำใสมาก แบบวิวแบบ ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมาก สวยไหมสวยไหม
ใช่ครับ เป็นทริปเที่ยวที่แบบจ่ายหลักหมื่นได้วิวหลักล้าน
โอ้โห ดูดิแบบวิวนำใสสวย
สวย้มากสวยมาก คือถ้าไม่เห็นภาษาจีนนี่แทบจะไม่ดูไม่รู้เลยนะว่าจริงๆเรามาที่จีนนะ
ใช่ สวยจริง
สวยมาก วิวเหมือนยุโรปเลย
ใช่ น้ำฟ้ามาก นี่ค่ะ โอ้โห แบบ เราก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็แวะเหนื่อยตรงไหนก็พัก อยากกินอะไรก็กินแถวนี้
อืม
วันนี้อยู่ในอุทยานจนถึงห้าโมงเย็น เพราะจุดเดียวเราก็ถึงบ่ายสามแล้วดูท่า
มีปลาโลมาด้วยดี
รู้ ปลาโลมาหิน
ตรงนี้มีปลาโลมาด้วย
หิน
พวกถ่ายปลาโลมาป่ะ
นะคะวิวสวยมาก
นี่ปลาโลมา
มีเหรอ
แล้วก็เดินต่อเรื่อยๆค่ะ
นี่เอาไหม
ก็เดินมานะคะ เป็นน้ำตกกำลังเดินไปแพนด้าเลคก็เดินมาเรื่อยๆ
เทวดาพูด
อากาศดีอ่ะเดินได้ทั้งวัน
เทวดาก็จะเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านชาวจีนโบราณที่เขาแบบว่าอยู่ตามไหล่
นะคะจุดนี้ก็เป็นน้ำแข็ง
แล้วก็ตรงกลางภูเขาที่เรายืนอยู่เนี่ย
ก็ ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์องศานะคะ
ก็จะเป็น
แต่ว่ามันแดดร้อนก็เลยแบบรู้สึกว่าไม่หนาวแล้ว เรามีผู้นำเป็นเด็กน้อย
这坐飞机回去了啊？每周都要去看地看的地方，不是坐飞回去了。
นี่ก็จะเป็นน้ำตกลงมาเรื่อยๆ เราก็จะเดินนะคะ เดินไปเรื่อยๆ เมื่อยเมื่อไหร่เราก็ขึ้นรถบัสกลับได้เลย แต่ว่า ให้เดินทั้งวันก็เดินได้อะมันไม่เหนื่อย เนี่ยค่ะ ไปแพนด้าเล็กอีกสามร้อยยี่สิบห้าเมตร จุดไหนที่เป็น น้ำแข็งเขาก็จะปิดไม่ให้เดิน ถ้าเป็นใบไม้เปลี่ยนสีก็น่าจะสวย แต่อันนี้มันน่าจะหลุดร่วงเข้าฤดูหนาว อย่างเป็นทางการแล้ว เพราะว่าหิมะเริ่มตก แต่ว่าเรามาช่วง หิมะไม่ได้ตก แต่ว่าก็อากาศยังเย็นอยู่ค่ะ ถ้าใครมีโอกาสลองมาเที่ยวดูนะคะ สวยเมื่อเราอยากจะเป็น สาวชาวจีนถ่ายอยู่ริม jiuzhaigou สามร้อยหยวน แต่งหน้าทำผม รวมชุดแล้วก็ถ่ายรูปสิบห้ารูปนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าผลงานเป็นไง
น่ารักนะลูกสาว
โอเค Thank you เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยแล้วลูก นี่ นี่ เราก็ได้ภาพสวยๆมาแล้วค่ะ แล้วเราก็มาถ่ายกันเองแล้วตอนนี้ ก็ได้โฟโต้จากเขาสิบห้ารูป สิบห้ารูป และเราก็กำลังจะเดินทางกลับจากเอ่อจาก jiuzhaigou นะคะ ก็กำลังจะขึ้นรถบัสกัน โอ้โห น้ำใสเขียวมากเลยค่ะ เราก็กำลังจะเดินไปขึ้นรถบัสเพื่อจะกลับ exit ตอนนี้เนี่ยน่าจะประมาณสักห้าโมงเย็นแล้วค่ะ แต่อากาศยังดีคือวันนี้เดินทั้งวัน เหนื่อยไม่เหนื่อยเลย ก็ถือว่าเป็นการเที่ยวที่สนุกแล้วก็คุ้ม ในการบริการนักท่องเที่ยวเขารถบัสเนี่ยสีเขียวเนี่ยนะคะ มีบริการให้นักท่องเที่ยวเยอะมาก คือถ้าถามว่าเฮ้ย ห้องน้ำดีไหมห้องน้ำดีรถเยอะไม่ต้องห่วงว่าคิวจะเยอะแป๊บเดียวเขาก็รับคนหมดแล้วอะค่ะ อากาศก็ดีในระหว่างทางเนี่ยจะเดินกลับก็ได้นะจากข้างล่างก็ประมาณสิบสี่กิโลคือถ้าใครไหวก็เดินก็ได้ใครไม่ไหวก็ขึ้นรถแต่ละจุดแต่ละจุดก็ได้ค่ะ โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้ควรมานะคะ มาเที่ยวสักครั้งหนึ่งเราก็จะได้รู้ว่าเอ้ย jiuzhaigou มีอะไรบ้าง วันนี้ยังเที่ยวไม่ครบทุกทุกจุดนะคะ ได้แค่แบบอยู่แต่ละจุดแต่ก็อยู่กันประมาณแบบ สองสาม ชั่วโมง เนาะถ่ายรูปกันอิ่มเลย
จุดละชั่วโมงตีไป
จุดละชั่วโมงก็ไฮไลท์เนี่ยไฮไลท์อีกเรื่องนึงก็คือแต่งหน้านะคะ ถ้าใครแบบว่าอยากเป็นสาวพอสอจีนเนี่ยก็มาแต่งหน้าถ่ายรูป แต่ถ้าจะให้แนะนำเนี่ยเอาแค่ชุดถ่ายรูปของเขาแล้วเราใช้กล้องเรา สวยกว่า นะคะ เดี๋ยวเราก็ออกจาก jiuzhaigou ไปหาอะไรกินกันนะคะ ยังไม่รู้เลยจะกินอะไร แต่ว่าเดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน แล้วคืนนี้ถ้ามีโอกาสอาจจะไปดูโชว์
อืม
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าพรุ่งนี้เราต้องเดินทางแต่เช้า อาจจะไม่ได้ไปเดี๋ยวดูก่อนว่าจะเป็นยังไง
ดูสภาพร่างกาย จริงๆเรื่องของอากาศเนี่ย คือถ้าใครเป็นห่วงเรื่องเรื่องความหนาวย้ำนะครับ ตัว Heattech สองชั้น แต่เป็นตัว Ultra Warm นะฮะ
เอาอยู่
เอาอยู่ครับ
ใช่
เอาอยู่
แล้วก็ข้อหมวกหมวก เครื่องหมวก เครื่องหู ถุงทงถุงเท้าเอามาหนาหน่อยเพราะว่าหนัก
ใช่ครับ แล้วก็อุณหภูมิที่มันติดลบสูงๆจริงๆเนี่ยมันก็จะอยู่เฉพาะช่วงเช้า
ใช่
นะครับ ช่วงเช้าประมาณสักหกโมงเจ็ดโมงที่ลบสิบกว่าองศา พอตกสายๆหน่อยก็ ลบสักเลขตัวเดียวนะ
ใช่
ลบเลขตัวเดียวนะครับ เดินเล่นสบายๆ
แล้วก็ตอนนี้ตอนที่อยู่ตอนบ่ายๆก็ประมาณสักศูนย์หรือหนึ่งองศาก็ถือว่าสบายๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะกลับจาก jiuzhaigou กันแล้วค่ะ บ๊ายบาย